สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวของใหม่นะคะ นะคะก็เป็นของจาก Big C นะคะ นะก็จะเป็น คุกกี้คัตเตอร์นะคะ เป็นรูปดาวนะขนาดกลางนะคะ นะคะก็อันนี้สี่สิบเก้าบาทนะคะ จาก ซื้อมาจาก Big C นะคะ ต่อไปนะคะเป็นของจากโลตัสอะ <coughs> ถ้าได้ยินเสียงพัดลมนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็เป็น สติกเกอร์นะคะ อันนี้แผ่นละสิบบาทนะ แผ่นแรกนะคะก็จะเป็น แบบ เป็นเอ่อ เป็นแมวเป็นกบเป็นกระต่ายเป็นหมีอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีเอ่อ ลูกเจี๊ยบด้วยนะหมีน่ารักมาก นะคะ แผ่นที่สองนะคะชอบมากนะคะเป็นขนมหวานนะ ก็จะเป็นคัพเค้กแฮมเบอร์เกอร์โดนัท เค้กแล้วก็ลูกอมแล้วก็ เอ่อ บิสกิตนะคะ แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะเนี่ยน่ารักมาก นะคะมีแบบ เป็นน้ำเป็นแยมโรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แผ่นที่สามนะคะก็จะเป็น แบบนี้ เป็นแบบพวกดนตรีแล้วก็แบบมีเป็นหน้าๆด้วยนะ ข้างๆก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ <coughs> แผ่นสุดท้ายนะคะจะเป็น พวกสัตว์นะคะ ก็หมดแล้วนะคะสติกเกอร์ ต่อไปนะคะจะไปดูของจากร้าน ซี เอ็น Book Center นะคะเดี๋ยวเราขอไปหยิบมาก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ถุงนะคะ นะคะ ก็ ไปซื้อแป้งโดอีกเช่นเคยนะคะ <coughs> นะคะ ถ้าพูดเสียงเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่นะจะเป็นแป้งโดเซตแซนด์วิชนะคะ อันนี้ราคาก็สิบเก้าบาทนะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็น อุปกรณ์นะคะ <coughs> ก็จะเป็น แบบเป็นแป้งโดนะคะก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ เราแกะแล้วนะคะ แกะสกอตเทปออกนะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูของข้างในเลยนะคะ นี่นะ ของข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ก็จะมีแป้งโดให้ห้าสีนะคะ นี่นะคะ มีแป้งโดให้ห้าสีนะคะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสีเขียวค่ะ สีที่สองนะคะก็จะเป็นสีแดงค่ะ สีที่สามนะคะก็จะเป็นสีขาวค่ะ สีที่สี่นะคะก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีที่ห้านะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ก็ให้มาห้าสีนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นโรค่ะ แล้วก็เป็นมีดนะคะ แล้วก็เป็นจานค่ะ แล้วก็เป็นที่รองปั้นนะคะ แล้วก็เป็นโมแซนด์วิชค่ะ นี่นะ ก็จะมีครัวซอง แล้วก็เป็นผัก แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้นะอันเนี้ย อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ อืม อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่อะเนาะ นะคะ ก็จะเป็นโมประมาณนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ก็ให้มาแค่นี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย